สวัสดีครับ พบกับ Asia Bookie Live Thailand นะครับ ช่องข่าวสารเกี่ยวกับกีฬาที่จะมาขมวดกระแสข่าวกีฬาโดยเฉพาะในวงการฟุตบอลนะครับ วันนี้ก็เป็นฮักกี้เองนะครับที่จะมารับใช้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ เช่นเคยนะครับ ข่าวแรกที่ต้องบอกเลยนะครับว่าก็ผมเป็นคนชอบ7นะครับสำหรับเมืองแมนเชสเตอร์นะครับทีมหนึ่งก็ไปโดนเขาเล่นมา 7-0 นะครับล่าสุดอีกทีมหนึ่งก็ไปถล่มก็มา 7-0 เช่นเดียวกันนะครับสำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับวันนี้เป็นคิวของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับที่เปิดบ้านอัดแอร์เบียไลซิกนะในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก 7-0 เลยทีเดียว และจอมปีศาจอย่างเออร์ลิงฮาลันก็กดไปคนเดียว 5 เม็ดเลยโอ้โห แถมเป็นแฮตทริกตั้งแต่ครึ่งแรกเลยด้วยซ้ำนะครับ แล้วครึ่งหลังเนี่ยเขาก็มายิงอีก 2 ลูกนะฮะบวกกับกุนดัวกันแล้วก็เดอะบอยนะที่บวกอีกคนละลูกนะไล่ยำใหญ่ไลซิกแบบเละเทะไม่เหลือซากเลยดีกว่าครับแล้วคือหลังเกมนะครับ ฮาลันเนี่ยยังออกมาพูดอีกว่าโดนเปลี่ยนตัวออกไปเร็วนิดนึงนะครับแหมเป๊ปไม่น่ามาเปลี่ยนตัวเขาออกไปเลยนะเพราะเขาลุ้น double แฮตทริกด้วยนะเกมนี้นะต้องบอกว่ายิงพอแล้วพอแล้วนะครับอย่าให้ต้องกราบเลยนะฮะจะยิงอะไรเยอะขนาดนั้นนะฮะ ก็เข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายไปอย่างสวยสดงดงามนะครับด้วยผลสกอร์รวม 8-1 นะเรียกได้ว่าใครจะไปสู้กับเขานะครับทีนี้นะฮะนะครับต้องไปรอลุ้นว่าจะไปเจอใครนะครับในรอบ 8 ทีมนะครับแต่เชื่อว่าชั่วโมงนี้ไม่มีใครอยากเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ไม่มีใครอยากเจอกับเออร์ลิงฮาลันในหมวดนี้อย่างแน่นอนเลยครับ ต้องบอกว่าคนมันชนะอะไรอะไรมันก็ดีนะครับเป๊ป กวาร์ดิโอล่าเนี่ยได้ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับหลังเกมที่เปิดบ้านไล่ถล่มไลป์ซิกไปถึง 7-0 นะครับโดยนักข่าวเนี่ยเชื่อว่า แมนซิตี้นะเวลานี้คือตัวเต็งอย่างไม่ต้องสงสัยเลยนะครับกับฟอร์มอลังการเมื่อวานนี้นะครับและเป๊ปเนี่ยก็ฉลาดตอบนะครับโดยเป๊ปเนี่ยเลือกที่จะตอบแบบบ่ายเบี่ยงนะครับคือเขาไม่พูดถึงเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเลยนะครับเป๊ปกลับไปพูดติดตลกซะงั้นไปทางตลกซะงั้นนะครับโดยเป๊ปบอกว่าต่อให้เขาคว้าแชมเปี้ยนลีก3สมัยติดต่อกันน่ะดาราสาวในดวงใจของเขาก็ไม่หันหน้ามามองเขาหรือไม่แม้แต่ชายตาแลเขาเลยนั่นเองนะครับซึ่งดาราสาวคนนั้นเนี่ยก็คือจูเลียโรเบิร์ตนะครับเป๊ปเนี่ยบอกว่าเขามีจูเลียโรเบิร์ตเนี่ยเป็นดาราในดวงใจนะครับเป็น ผู้หญิงในอุดมคตินะครับเขาบอกว่าในชีวิตของเขาเนี่ยเขาอยากให้3คนนี้เนี่ยเข้ามาดูการแข่งขันฟุตบอลของแมนเชสเตอร์ซิตี้ในระหว่างที่เขาคุมอยู่นะครับคนแรกนั่นคือไมเคิลจอร์แดนคนที่2คือไทเกอร์วูดและคนที่3คือจูเลียโรเบิร์ตครับแต่ว่าสาวเจ้ากรรมจูเลียโรเบิร์ตรู้สึกจะเป็นแฟนแมนยูฮะเพราะเขาบอกว่าตั้งแต่ที่เขามาคุมแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยเขาได้ข่าวมาแล้วว่าจูเลียโรเบิร์ตเนี่ยมาแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็จริงนะครับแต่ว่าเธอเลือกที่จะไปเชียร์แมนยูถึง3ครั้งมาแล้วครับซึ่งแม่บอกว่ามันเป็นอะไรที่แบบชอกช้ำระกำใจเหลือเกินนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต่อให้เขาคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก3สมัยติดเนี่ยจูเลียโรเบิร์ตก็คงไม่ชายตามามองเขาหรอกครับซึ่งก็เป็นกล่าวติดตลกไปนะครับเพราะว่าเป็นการพูดลดแรงกดดันของตัวเองนะครับจากการที่นักข่าวให้สัมภาษณ์จี้มาแบบนั้นนะครับว่าเขามั่นใจมากมากน้อยแค่ไหนที่จะคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลนี้นะครับเนื่องจากมีฟอร์มอันสวยหรูเหลือเกินนะครับซึ่งเป๊ปก็ฉลาดตอบนะโดยการลดแรงกดดันของตัวเองนะครับลดแรงกดดันของการ สัมภาษณ์ข่าวนะครับสุดยอดนะครับก็ยังเป็นคนที่เป็นนักจิตวิทยาอันดับหนึ่งอยู่เหมือนเดิมนะครับสำหรับเป๊ป กวาร์ดิโอลาครับ เราร่วมดีใจกับแมนเชสเตอร์ซิตี้กันไปพอหอมปากหอมคอแล้วนะครับขอกลับมาสู่ความเป็นจริงกันบ้างดีกว่ากับหงแดงลิเวอร์พูลนะครับที่มีคิวจะต้องบุกไปเยือนเรอัลมาดริดถึงบ้านเขาเลยนะครับที่เบอร์นาบิวนะฮะแล้วก็มีข่าวออกมาว่าเจอร์เก้นคล็อปเนี่ยจะไม่พาลูกทีมไปซ้อมก่อนด้วยจะไม่ไปลงสนามคือไม่ไปทำความคุ้นชินกับสนามของเขาก่อนด้วยนะครับโดยจะซ้อมที่บ้านตัวเองนี่แหละและพอไปถึงปุ๊บก็ลงแข่งเลยประมาณนั้นคือไม่รู้ว่าคล็อปคิดอะไรอยู่นะครับหรือว่าจะปล่อยจอยแล้วหรืออะไรยังไงอันนี้ก็ไม่ทราบได้นะครับแต่ว่าเขาได้ออกมาให้สัมภาษณ์ก่อนเกมนะครับโดยมาอัปเดตอาการบาดเจ็บของนักเตะภายในทีมนะฮะโดยบอกว่าเฮนเดอร์สันเนี่ยกัปตันคนเก่งของเรานะครับมีอาการป่วยนะฮะอาจจะไม่ได้ลงนะครับแล้วก็มิดฟิลด์วัยกระเตาะที่เป็นตัวแบกของทีมอยู่ในเวลานี้อย่างสเตฟานบาสติก็มีอาการเจ็บที่ต้นขานะครับก็อาจจะไม่ได้ลงอีกนะครับเท่านั้นยังไม่พอนะฮะนาบีเกอิต้าผอ.โรงพยาบาลของเรานะครับก็ไม่รู้ไปเจ็บอีท่าไหนนะครับก็อาจจะไม่มีชื่อในเกมนี้อีกด้วยนะครับไม่รู้ว่าลิเวอร์พูลจะมีเกลืออะไรไปสู้กับเรอัลมาดริดในเกมนี้นะฮะเอาใครมาลงไม่รู้จะมีใครมาลงกองกลางจะจากไหนมาสู้ก็ไม่รู้นะครับในเกมนี้นะครับไม่เหลืออะไรแล้วนะครับสำหรับลิเวอร์พูลนะใคร มีธุระหรือว่าอะไรก็นอนเลยครับไม่ต้องดูเป็นผมผมก็ไม่ดูนะฮะเกมนี้นะไม่รู้จะเชียร์ยังไงนะครับ เรียกได้ว่าฤดูกาลนี้ปล่อยผ่านนะปล่อยผ่านนะไม่ต้องไป ซีเรียสเยอะนะครับสำหรับหงแดงลิเวอร์พูลนะเราขอเกาะให้ได้ top four ดีกว่านะครับสำหรับฤดูกาลนี้นะครับสำหรับลิเวอร์พูลครับ ก็ขอติดไปนวมกันนิดนึงนะครับสำหรับหงแดงลิเวอร์พูลนะยังอยู่กับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอยู่นะครับโดยพ่อหนุ่มเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์นะฮะได้ออกมาพูดให้กำลังใจเพื่อนร่วมทีมนะโดยบอกว่าพวกเราเนี่ยทุกคนเลยนะไม่ใช่แค่ผมคนเดียวนะครับไม่ใช่แค่ตัวเทรนต์คนเดียวนะครับที่หวังจะสร้างปาฏิหาริย์นะครับโดยหวังที่จะเดินตามรอยรุ่นพี่นะฮะในการที่ถล่มเรอัลมาดริด4-0นะครับที่สมัยเจอราร์ดเคยทำไว้นะครับเทรนต์ได้ออกมาบอกว่าลิเวอร์พูลเป็นทีมที่เก่งในเกมใหญ่ๆนะครับพร้อมที่จะสร้างเซอร์ไพรส์พร้อมที่จะสร้างปาฏิหาริย์ได้เสมอครับและเขาเชื่อว่าลิเวอร์พูลจะต้องสร้างความทรงจำพิเศษอะไรได้บางอย่างนะครับในเกมที่จะเจอกับเรอัลมาดริดในนัดที่2นี้นะครับสำหรับแฟนๆเนี่ยไม่คาดหวังอะไรมากมายอยู่แล้วนะครับเพราะว่าสกอร์เนี่ยมันขาดมาตั้งแต่ต้นแล้วมันแทบจะจบไปตั้งแต่แมตช์แรกนะครับแมตช์นี้เนี่ยเราดูเพื่อเอาความบันเทิงเท่านั้นครับอยู่ที่ว่าพวกคุณเนี่ยจะมาสร้างความสนุกสนานให้กับพวกเราได้มากน้อยแค่ไหนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสู้ให้เต็มที่ไม่ต้องคิดเยอะนะครับสำหรับลิเวอร์พูลนะครับลงไปเล่นเพื่อสุขภาพครับผม ไหนๆก็ไหนๆนะครับขอขยี้ให้สุดทางเลยแล้วกันนะครับสำหรับข่าวของหงแดงลิเวอร์พูลนะครับที่เมื่อประมาณ 2-3 วันที่แล้วนะผมเพิ่งจะรายงานข่าวไปนะครับข่าวของจอสโก วาดิโอนั่นเองนะครับ กองหลังตัวกัดเลยครับตัวเก่งของทีมชาติโครเอเชียนะครับของไอเวลาซิกนั่นเองที่เพิ่งโดนฮาแลนด์มีคนเดียว5ลูกอะฮะที่เพิ่งโดนไปนะครับล่าสุดเนี่ย ประธานเขาออกมาปักป้ายไว้แล้วนะครับว่ายอสโก วาดิโอมีราคาสูงถึง 97 ล้านปอนด์นะครับหรือประมาณ 120 กว่าล้านยูโรนั่นเองนะฮะโดย The Athletic เนี่ยเป็นคนเอามาตีแผ่นะครับให้กับบรรดาแฟนๆยอสโก วาดิโอเนี่ยได้ชื่นชมกันนะครับให้ทีมอื่นเนี่ยได้ตระหนักนะครับว่ากวาดิโอเนี่ยราคาจับต้องไม่ได้นะครับราคามือพองนะ <laughs> เรียกว่าราคามือพองกันเลยทีเดียวและลิเวอร์พูลเนี่ยเป็นทีมที่แอบติดต่อไปก่อนหน้านี้นะครับว่าเฮ้ย พี่ยูบอยทีเจเนี่ย มีค่าตัวเท่าไหร่เหรอนะฮะก็ ตอบกลับมาว่าประมาณนี้นะครับก็คือ97ล้านปอนด์นะครับแล้วนะครับก็เป็นไปตามคาดนะครับทีมงานซื้อขายนะครับทีมงานที่แมวมองนะครับก็ถอยกันกรูดเลยก็ว่าได้นะเพราะว่าโอ้ยไม่ถึงแน่นอนนะฮะนี่งบไม่ถึงแน่นอนนะครับกวาดิโอก็เตรียมชอกช้ำระกำใจต่อไปนะครับกับเจ้าหนูวัย 19-20 ปีคนนี้นะฮะซึ่งกวาดิโอเนี่ยเป็นแฟนของหงแดงลิเวอร์พูลด้วยนะครับแล้วเขาแบบชอบลิเวอร์พูลมากๆนะฮะเป็นความฝันอันสูงสุดของเขาเลยนะครับที่จะมาอยู่ลิเวอร์พูลนะครับแต่ว่าดูท่าจะจบแล้วนะครับดูท่าจะไม่ได้มาแล้วนะครับเพราะว่าลิเวอร์พูลไม่มีตังค์ที่จะไปซื้อเขานะครับโดยทางแอตแลนติกเนี่ยได้ออกมาย้ำอีกนะครับบอกว่าลิเวอร์พูลเนี่ยมีเงินจริงๆนั่นแหละแต่ว่าต้องเลือกนะครับที่จะเอาแข้งที่ราคาเกิน100ล้านเนี่ยน่าจะเลือกได้แค่คนเดียวนะครับในซัมเมอร์นี้ซึ่งเขาก็เลือกไปแล้วครับว่าก็คือจูดเบลลิงแฮมนั่นเองนะฮะซึ่งจอร์จ กวาดิโอเนี่ยผมมองว่าเขาเพิ่งจะอายุ20เองนะ อีก 2-3 ปีค่อยไปซื้อเขายังไม่สายครับยังไม่สายครับถ้าเกิดยังไม่มีใครไปซื้อเขาซะก่อนนะค่าตัวอาจจะเพิ่มไปเรื่อยๆนะเกิดมีคนไปซื้อเขานะอีก2ปีหรืออีก3ปีค่อยไปซื้อมันก็ได้ไม่เสียหายครับทิ้งไว้ที่ไลป์ซิกก่อนให้มันเก็บประสบการณ์ไปเรื่อยก่อนนะครับตอนนี้ที่สำคัญที่สุดคือกองกลางครับไปเอาจูดมาให้ได้ก่อนนะครับนั่นคือสำคัญที่สุดนะครับ แต่ก็ถ้าเกิดตกรอบยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไปแล้วฤดูกาลนี้ไม่ถึงที่4นะครับก็ไม่รู้ว่า FSG จะเอาเงินจากไหนนะครับมาให้เจอร์เกนคล็อปไปซื้อจูดเบลลิงแฮมนะครับเพราะฉะนั้นก็ ติดตามข่าวกันต่อไปนะครับให้กำลังใจกันต่อไปนะครับ ไม่รู้ว่าลิเวอร์พูลจะเป็นยังไงนะครับชะตากรรมในฤดูกาลในช่วงฤดูกาลที่เหลือนี้นะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรายงานข่าวนะครับหวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะครับผมก็คาดหวังให้เพื่อนๆพอที่จะอมยิ้มได้บ้างนะได้มีการหัวเราะ <laughs> บ้างนะครับกับการนำเสนอข่าวนะครับก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้กับ Asia Bookie Live Thailand ของเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมและก็ทีมงานด้วยนะครับสุดท้ายนี้ก็ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ